สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับ เซตยังอยู่ในต้องเรียกว่าจุด วัดใจอันที่2นะครับ ปกติก็คือ จะบอกแถวแถว 1,600 เนี่ยนะครับ ก็หวังว่า จะผ่านนะครับ แล้วก็ พอมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือ ขึ้นไปแล้วก็ ยืนไม่อยู่นะครับ ในกราฟภาพใหญ่รายวีคนะครับ แล้วก็แถวๆนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลงมาพักตัวแถว แถวเส้นนะครับ พักตัวแถวเส้นก็ถือว่าเป็น จุดที่ วัดใจดีนะครับ จุดที่วัดใจดี ว่าเอ๊ะเขาจะ อะไรยังไงไปต่อได้ไหมนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราก็ คือ แต่ว่าตอนนี้นะครับ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ เหมือนทั้งโลกนะ เริ่มกังวลเรื่องความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เรื่องเงินเฟ้อ เดี๋ยวเรามาดูว่า ภาพ ไตรมาส 3 ต่อมาเนี่ยนะครับ เราจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็บังเอิญ อ่าน paper พอดีนะครับ ปกติก็ แล้ว เพิ่งมากลยุทธ์นะครับของรายไตรมาสเนี่ยนะครับ มาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่า ให้ฟังเนาะนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ก็ต้องเรียกว่า ไตรมาสนี้นะครับ เราจะไปเจอเรื่องก็คือ เนี่ยฮะ <laughs> supply chain shortage นะฮะ อันนี้ของต้องเรียกว่าของขาดนะครับ ราคาคอมโม วิ่งกันกระจุยกระจายเลยนะครับ แล้วก็พอ คอมโมขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ น้ำมันขึ้นอีกนะครับ คนก็เลยไปกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับ เรื่องดอกเบี้ยเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ้ taper นะครับ tantrum เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือต้องเรียกว่า กังวลว่าเขาจะลด QE กันหรือเปล่านะครับ geopolitical risk นี่ จะเป็นเรื่องของ การเมืองนะครับ ถ้าหลักๆคราวนี้ก็จะเป็น จีนนะครับ กับฝั่งอเมริกายุโรปนะ ทะเลาะกันมานานแล้วล่ะ แล้วก็ไอ้เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวให้มันพีคไปแล้วหรือยังนะครับ ก็ SCB เนาะเขาก็หาหุ้นที่แบบ น่าจะป้องกันธีมนี้ได้นะฮะ คือถ้าคนเรายกโล่เนี่ยนะครับ แสดงว่า เฮ้ย มันต้องเริ่มมีปัญหาจริงๆแล้วล่ะนะครับ เอาที่สรุปเนาะนะครับ ก็คือเขาบอกว่า แต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็คุม เริ่มเข้ามาคุมมากขึ้นนะครับเพราะว่า เราเริ่มเห็นแล้วไงว่าตัวเลขเศรษฐกิจจริงนะครับมันเริ่มกลับมาแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาทะเลาะกันใหม่ <laughs> คือกลับมาปกติแล้วไง คือปีก่อนเนี่ยนะเรา ต้องเรียกว่าลดละเลิกการทะเลาะกันสักพักหนึ่งนะครับ เงินเฟ้อนะครับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่า มันน่าจะปกติในปี 65 นะครับ ต้องเรียกว่าสิ่งอุปทานที่มัน ขาดแคลนนะฮะไอ้ที่ว่า supply shortage ตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดแหละว่าเอ้ยอันไหนมันขาดอันไหนมันเกินนะครับแล้วก็ แต่เขาคาดการณ์ว่ามันจะจบนะครับจบปี 65 เพราะว่า เดี๋ยวโรงงานก็กลับมาผลิตได้เดี๋ยวของมันก็มาของมันเองอะฮะนะครับแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจก็คือถึงขั้น พีคสุดแล้วนะเพราะว่าเห็นสัญญาณชะลอตัวในหลายๆอันนะครับ โอเคแล้วก็ต้องเรียกว่า หุ้นนะครับตลาดหุ้นที่ขึ้นมา ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆก็คือ ขึ้นกับ ความหวังนะครับมีวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึง พื้นฐานจริงๆแล้วนะครับว่า กำไรของบริษัทไหนมันโตได้นะครับก็คือ ต้องเรียกว่าไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใช้ ใจนะครับใช้ใจค่อนข้างเยอะนะครับก็เลย แต่ว่าอันนี้คือของจริงก็คือเล่นหุ้นยากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ไตรมาส 3จะอ่อนแอนิดนึงนะครับแต่เขาเชื่อว่า ยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็หัวใจนะครับหัวใจของ paper นี้ ก็คือหุ้นที่ได้ รับประโยชน์นะฮะก็คือ ถ้าที่อ่านนะครับจาก paper ที่เขาเขียนมาเนี่ยก็คือเขาจะ ค่อนข้างกังวลแล้วนะครับว่า เฮ้ยมันจะ ของจริงอ่ะตัวเลขของจริงมันจะ growth ไม่ growth อะไรยังไงนะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยหาหุ้นที่มัน โตแบบมี ตัว อะไรมีโตแบบเฉพาะตัวนะครับมีปัจจัยการเติบโตเฉพาะตัว แล้วก็น่าจะทนไอ้ อะไรพวกนี้ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เศรษฐกิจโลกนะครับเศรษฐกิจโลกก็คือ อันนี้เขาบอกว่าเริ่ม GDP เริ่มดีนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อ ก็เริ่มมานี่ครับมาจากราคาคอมโมที่เพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ต้องเรียกว่า สหรัฐจีนก็จะเริ่มแบบ คือมันปกติแล้วไงนะครับไอ้ที่ว่าลดภาษีอะไรก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องความเข้มงวดมากขึ้นนะครับ แต่ว่า คือ ประเทศเจริญแล้วก็ฉีดวัคซีนเข้าฟื้นไปแล้วนะฮะ ทีนี้ไอ้ประเทศที่ กำลังพัฒนาเนาะนะครับกำลังพัฒนาอยู่คือไม่ได้อยู่พัฒนานะครับ ก็ ยังเจอโควิดกันอยู่เลยนะครับ วัคซีนก็ไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ แต่ว่านี่เศรษฐกิจโลกเริ่มเปลี่ยนไปนะฮะ นี่ เงินเฟ้อเริ่มมานะครับ นโยบายเศรษฐกิจเริ่มทะเลาะกันแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่า รอบนี้ เอาจริงๆก็คือการบริโภคมัน หายไปเยอะมากนะครับ โอเค ถ้าใคร แวะไปกินข้าวแถวตึกช้างนะครับ ก็ช่วยเพื่อนเขาเปิดร้านอาหาร อยู่ในศูนย์อาหารตรงนั้นอยู่นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆ ร้านอื่นมีเต็มเลยฮะ ตอนนี้เหลืออยู่2ร้านฮะ ก็คือ โอ้โห ช่วยกันกระจุยกระจายนะฮะ ก็แวะไปกินกันได้ขายของซะงั้น อ่ะ <coughs> โอเค ปกติเนาะนะครับ เราก็จะดูค่า PMI นะ Global PMI กลายเป็นเริ่มชะลอตัวนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับ หลังจากโควิดเนาะ แล้วก็ ส่วนภาคบริการนะครับเขาก็เละมาตั้งนานอยู่แล้วนะครับ จากผลกระทบของโควิด ก็ยัง นี่ จีนสหรัฐเริ่มชะลอยุโรปไปต่อนะครับ ใน ไตรมาส 3นะครับ แล้วก็ คือมันก็ยังผลิตอยู่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น ประเทศเรานะครับที่ยังไปได้ก็จะเป็นพวกภาคการส่งออกนะ เพราะว่า จีนอเมริกายุโรปเขาฟื้นก่อนเพื่อนแล้วนะครับ ก็คงนำการเติบโตทั้งโลกไปนะครับ แต่ว่า บ้านเราเนาะ <laughs> การบริโภคยังไม่ค่อยมา เพราะว่าโควิดก็ยังระบาดอยู่ อันนี้เรื่องของเงินเฟ้อ ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็เอาตัวเลขให้ดูว่า นี่ฮะ copper นิกเกิล อลูมิเนียม zinc ตะกั่วนะฮะ ขึ้นหมดเลยนะฮะ แล้วก็ดูตัวเลข ของอเมริกาเนี่ย โอ้โห เงินเฟ้อคือ ขึ้นได้แบบ โหดมากนะฮะ อันนี้เขาก็เลยกังวลเรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยช็อตหนึ่งคือตรงนี้นี่ ที่เห็นดอกเบี้ยมันพุ่งแรงๆนะ เพราะเขา คาดการเงินเฟ้อนะครับ คาดการเงินเฟ้อที่มันจะ สูงขึ้นนะฮะ แต่ก็ พอ คาดการเสร็จนะฮะ ก็บอกอ๋อก็จบแล้วไง <laughs> แล้วปีหน้านะครับ เดี๋ยวมันก็คงมี supply ใหม่เข้ามา ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เงินเฟ้อที่เกิดจากตัว Demand supply push นะฮะก็คือ supply ผลัก ดึก ผลักต้นทุนขึ้นมานะครับ ก็น่าจะเริ่มย่อตัวลงนะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับ คือกลายเป็นว่าน้ำมันนะครับ ช่วงนี้ราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวกำลังการผลิต มันไม่กลับมาฮะก็เป็นอะไรที่แปลก บางคนก็มองว่าเรื่องของ EV นะครับ จะกลับเข้ามาแล้ว อุตสาหกรรมน้ำมันจะตายนะฮะ ก็เลย ตายใช่ไหมนะฉันก็ลดกำลังการผลิตซะเลยนะฮะ ไม่ลงทุนเพิ่มด้วย น้ำมัน กลายเป็นว่าก่อนที่จะถึงยุคเปลี่ยนผ่านของ น้ำมันไปรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ตัว น้ำมันอาจจะยืนอยู่ระดับสูงนะครับ เพราะว่า ฉันไม่ผลิตแล้วนะฮะ โอเค ก็ ถ้าเกิดยังลดการผลิตแบบนี้อยู่นะฮะอาจจะมี นี่เป็นเคสที่ เขาเรียกว่าตัว supply shock นะฮะ หรือไม่ก็มี demand surplus อันนี้ก็คือต้องเรียกว่า เศรษฐกิจฟื้นเร็วนะครับ มีความต้องการนะครับ แล้วก็ส่วน supply เนี่ยนะฮะ ฉันไม่ผลิตอยู่แล้ว <laughs> ก็ demand ดึงก็ดี แต่อันนี้ก็คือจะกังวลเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับ อันนี้ก็ แคปไปนิดนึงนะครับ demand เพิ่ม supply เพิ่มขึ้นน้อยกว่า นะครับ ก็อาจจะเก็งกำไรขึ้นมา มี 2 เคส ก็คือทรงๆแถวนี้แหละนะครับ อีก 30% ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ราคาพุ่งเปิดไปเลย แต่ว่า พอน้ำมันราคาขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีกังวลเรื่องนี้อีก เรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นมักจะไม่ค่อยดีกับตลาดหุ้นเนาะนะครับ เงินก็จะไหลออกกันไป นี่ก็เป็น scenario นะครับ โอเค นี่คือเรื่องของ วันก่อนเนาะที่มีเรื่องของความกังวลเงินเฟ้อเข้ามานะครับ โอเค ทีนี้เราเห็น yield curve มันมีความ แปลกๆนะฮะ มีความแปลกๆ ก็คืออยู่ดีมันพุ่งขึ้นมาปุ๊บ พุ่งขึ้นอย่างนั้นนะครับ โอเค แล้วมันพุ่งอย่างเงี้ยนะครับ มันสื่อสัญญาณอะไรนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้เขาบอกว่า เฮ้ย มีความเสี่ยงเศรษฐกิจชะลอนะจ๊ะ นี่ ก็คือ เศรษฐกิจเริ่มแผ่วนะครับ นโยบายการเงินตึงตัวคือ อาจจะมีเรื่องของการลด QE นะครับ อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ ภูมิรัฐศาสตร์ใช้คำซะเท่เชียวนะครับ ก็คือ ยุโรปอเมริกาทะเลาะกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จากความเสี่ยงนะครับ เราอาจจะเจอความผันผวนแบบนี้ ต่อไปนะฮะ ถามว่าหุ้นขึ้นได้ไหม หุ้นขึ้นได้ฮะ ก็ลองย้อนไปดูสักปี 2013 นะครับ ถึง 2017 คือมันเป็นภาวะที่ เล่นหุ้นโคตรยากเลยนะครับ ก็คือ นี่ 13 14 แถวๆเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ <laughs> ต้องเรียกว่าหุ้นกำลังพีคๆอยู่พอดี แล้วก็ คนก็กังวล โอ้ย เฟดจะลด QE ไหม อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ กลายเป็นว่าหุ้นน่ะ ขึ้นปีหนึ่งลงปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งลงปีหนึ่งนะครับ เล่นยากจริงๆนะฮะ ปีหนึ่งก็ลงมาทั้งปีกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ปลายปีบอก โอ้ย ฉันปีนี้ยังไม่ขึ้นหรอกนะฮะ อ้าว ปีนี้ก็ขึ้นวิ่งปู๊ดไป <laughs> คือ คุณทำอะไรกับชีวิตเนี่ยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นกราฟของ 10 ปีนะครับ คือพันธบัตร 10 ปีนะฮะ แล้วก็ ตัว Fed Balance Sheet ก็คือถ้าเส้นเหลืองๆเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ถ้า Fed Balance Sheet ก็คือ อัดเงินเข้าระบบ ตัว Fed ก็จะมีพวกตราสารหนี้ถืออยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ ก็อัดช็อตแรก แล้วก็มี QE แต่ก็เริ่มช้าลงช้าลงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ 2013 ปีแรกที่เริ่มมีการขึ้นดอก ไม่ใช่ 2014 นะแถวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทียบกับ S&P 500 นะฮะ ลองไปดูกราฟกันดู นโยบายการคลังนะครับ หลังจากผ่อนคลายมาเยอะ ขอเอาคืนบ้างนะครับ ก็จะมีขึ้นภาษี มี Capital Gain Tax อีกแล้วนะ โอเค นิติบุคคลนะครับ 15% โอเค อ๋อ ก็จะขึ้นภาษีอีกนะครับ แต่ของเราไม่ต้องกังวลฮะ เพราะของเราเก็บ 20 ฮะ ฐานคือ 30 ด้วยซ้ำนะ โอเค อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ โควิดนะฮะ มันมาอีกแล้วฮะ ตอนแรกนึกว่า ทั้งโลกจะลดลงฮะ กลายเป็นว่ามีสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์อินเดีย แล้ว แรง แล้วก็เร็วนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ติดไปถึงอังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็ วัคซีนนะครับ หลายๆตัวก็ไม่ได้ผลอะไรนะฮะ GDP ก็อาจจะมีการหดตัว แต่เขากังวลเรื่องการบริโภคนะฮะ คือ เขาบอกว่า ไอ้ขนาดมี ท่องเที่ยวก็กระทบอีกนะฮะ แล้ว NPL หนี้ก็เยอะอีกนะฮะ คือต้องเรียกว่าอัดเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เงิน หุ้นก็ไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่นะ ท่องเที่ยวก็ คือแต่ก่อนเราพูดกันเนี่ยนะครับ <laughs> เราพูดคือ ปีหนึ่ง 30 ล้าน 50 ล้านนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวเราคุยกันที่หลักแสน แล้วโรงแรมนะครับจะอยู่กันยังไงนะครับ โอเคก็หวังว่าวัคซีนนะครับวัคซีน จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ จ้ะโอเค เราต้องมีความศรัทธานะฮะ โอเคก็เศรษฐกิจนะครับ SCB โดยรวมก็คือก็จะมองแย่หน่อยนะครับ แต่โชคดีมีกระตุ้นนิดนึงก็ น่าจะ รักษาการบริโภคภาคเอกชนไปได้อยู่คือ ตอนนี้คือแทบจะ ไม่เหลือแล้วฮะ ก็ งบกระตุ้นลงทุนไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็เป็นงบเยียวยานะครับ โอ้โห 300,000 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับเหมือน คือถ้าใช้งบขนาดนี้นะครับเดี๋ยว ปีต่อไปนะครับเตรียมเจอมาตรการ รีดภาษี ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การบริโภคนะก็จะไปกระทบ ตัวไหนบ้าง ถ้ามันจะมีคำว่าตัวทวีครับก็คือ ใส่เงินเข้าไป 300,000 ล้านเนี่ย มันจะหมุนในระบบนะครับอยู่ที่ประมาณ 900,000 ล้านนะฮะก็คือ จะ หมุนประมาณ3รอบ ให้นึกภาพเนาะ คนไปซื้อของ สมมุติไปซื้อข้าวแกง แล้วเขาก็ไปซื้อวัตถุดิบคนซื้อวัตถุดิบก็ได้ตังค์ คนซื้อวัตถุดิบก็เอาไปซื้อพริก ทั้ง3สายนะ supply chain ก็หมุนไปหมุนมานะครับเงิน และไอ้พวกนี้พอได้กำไรก็ เอาไปซื้อของกินต่อนะครับ เพราะนั้นอัดเงินครั้งเดียวนะครับ มันจะหมุนได้ประมาณ 2.7 รอบนะฮะ แต่รู้สึก รอบที่2เนี่ยนะครับจะ ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะเรียก คือใช้ไปแล้วเงินไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่นะฮะคือรอบก่อนนี่ยังหมุนดีนะครับรอบนี้รู้สึกจะไม่ค่อยหมุน โอเค ตึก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  ก็เขาเลยมอง นี่ เพราะนั้นโดยสรุปจาก Data ที่มานะครับกลยุทธ์ก็คือ ต่างประเทศเริ่มมีปัญหานะฮะ แล้วก็ต้องเรียกว่า กลุ่มที่ ค่อนข้าง work นะฮะจะเป็นพวกนี้ โลจิสติกนะครับส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้ก็คือ growth ได้ท่ามกลางวิกฤตนะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจนะฮะ แล้ว อันนี้คือข่าวร้ายเลยก็คือ เริ่มเข้าสู่เฟส maturity แหละนะครับก็คือ จุด growth เนี่ยนะครับเริ่มผ่านพ้นไปนะฮะ แล้วก็ เราเล่นกับของจริงมากขึ้นนะครับ กำไรนะครับ ก็อาจจะมีตกต่ำแต่ก็บางตัวก็ยังมีการ ฟื้นได้นะครับ แล้วก็ ไอ เรื่องของ growth นะครับ ก็อาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะฮะเพราะว่า เหมือนเริ่มเห็นสัญญาณของผู้นำนะครับ จีนอเมริกาอะไรพวกนี้เริ่ม drop ลงไปนะครับ อุปทานก็อาจจะมี นั่นอยู่นะครับ กลยุทธ์ เขาก็เลย เลือกหุ้นเป็นรายตัวฮะพื้นฐานแข็งแกร่งแล้วก็ valuation ไม่ได้แพงมากนะฮะ เขาให้ overweight ก็คือตัวนี้ การแพทย์พาณิชย์สาธารณูปโภคอาหาร และขนส่งทางบก กลางๆก็จะเป็นพวก พลังงานโรงแรมนะอิเล็กนะครับ ส่วนที่ ยังไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็จะเป็นพวก เดินเรือนะครับ บันเทิงขนส่งทางอากาศยานยนต์ แล้วก็เกษตรนะฮะเพราะนั้น หัวใจสำคัญนะครับ ของคลิปนี้ก็คืออันนี้แหละฮะ หุ้นแนะนำ นะครับ ตึกตึกอันนี้หุ้นแนะนำแต่มาที่แล้ว ก็ต้องเรียกว่ายังชนะเซตอยู่ 3% โอ้ยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลประกอบว่า ทำไมเราจะต้อง ไอ้เลือกหุ้นกลุ่ม ประมาณอย่างนี้ออกมานะครับ ก็คือ เนี่ยที่บอกว่าเศรษฐกิจเริ่มเข้า ช่วง late stage แล้วนะครับ โอเค เศรษฐกิจโลกก็เริ่ม โตกันหมดแล้วนะฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวเขาจะมาพูดถึงเรื่องของจริงมากขึ้นนะครับ ว่ามันได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ วัตถุดิบขาดแคลนหมดเลยฮะ คือใครไปว่า demand มันฟื้นแล้ว supply เนี่ย มันฟื้นไม่ทันนะครับ ก็เลยทำให้พวก ราคาสินค้าเกษตรนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยค่าระวาง อุปทานห้องพักอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ ผลผลิตเกษตรนะครับ ก็จึงว่าอันนี้เป็นเรื่องของ ลานินญานะก็มันก็จะเป็นปีเว้นปีนะครับ ตอนนี้ก็ พุ่งขึ้นมาก็จะเป็นพวกนี้นะครับข้าวโพด กาแฟนะครับ กาแฟเม็ดก็ยังแพงเลย ค่าระวางเรือจะ ขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าขึ้นได้แค่ ระยะสั้นนะครับ เซมิคอนดักเตอร์ก็ขาดอีก คือมีแต่แบบโอ้โห ของขาดนะ ก็ลองไปนั่งดูกันนะครับ ห้องพักก็เพิ่ม ขาดแคลนอุปทานนะฮะลองไปอ่านดูสนุกดี แต่ก็คือกำไรเนี่ยก็อาจจะโตได้นะครับ แต่ว่าโตได้ช่วงสั้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่ว่ามันขาดแคลนเนี่ยกระทบหุ้นตัวไหนอะไรยังไงนะ ลองไปอ่านกันดู ตื้อ ของดีอยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> เขาแนะนำนะฮะเขาแนะนำก็คือ คือกลุ่มที่ overweight จะเป็นพวกนี้เนาะ healthcare commerce โรงไฟฟ้าอาหารนะครับ แล้วก็พวก ขนส่งทางบกนะครับ เขาก็เลยแนะนำนะโรงพยาบาลก็คือ RJH ฮะ โอ้อันนี้แบบมันก็โตของมันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วยิ่งโควิดมีเรื่องของการตรวจอะไรอีกก็โตดีนะฮะ โรงไฟฟ้านะเขาเลือก GPSC ก็คือมีทั้งโรงไฟฟ้าเขาเองนะครับ แล้วก็ Story Growth หลายๆอย่างค่อนข้างเยอะนะครับ CRC นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค้าปลีกนะฮะ คือหลังจากเละมาหลายปีแล้วล่ะนะครับ มันก็คง โดนมาเยอะนะครับ เดี๋ยวมันก็น่ากลับมาเขาที่อ่านเขาว่าประมาณนั้นนะครับ SFT นะครับ อันนี้ก็บรรจุภัณฑ์มีเรื่องขยายโรงงานด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ยังมีการเติบโตได้อยู่นะ แล้วก็ PM นะครับ อันนี้ ปัญหา 2-3 ปีที่แล้วเขาเริ่มหมดไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็กลับมาได้ โอเค แล้ว นี่ฮะ ก็เริ่มมีการโกรธของเขา ได้นะฮะ อุ้ยตัวดีนะ 20 เนี่ย โต 37 เปอร์นะครับ 21 22 นี่คาดการโต 43 25 เลยนะครับ แล้วก็ ปีหน้านะครับ CRC เขาจะกลับมาโตได้นะฮะ PM ก็ อาจจะแล้วก็มาโตปีต่อไปนะฮะ ปีส่วน RJH ปีนี้อาจจะ drop ๆหน่อยนะครับ โอเค ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับว่า เศรษฐกิจโลกไตรมาส 3 กำลังจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ หุ้นตัวไหนนะครับที่น่าสนใจกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ